กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายนะครับตัวรายงานผลการพิจารณาศึกษายตินะฮะเรื่องการศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์นะครับนี่เป็นรายงานนะครับไม่ใช่ความคุ้มค่าของโครงการนะครับก็ มีเนื้อหาสาระนะครับอยู่ทั้งหมด 89 หน้า แต่ขาดความชัดเจนในหลายประเด็นที่สำคัญนะครับทำไมผมถึงกล่าวเช่นนั้นครับท่านประธาน เดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงดูกันนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับในบทสรุปผู้บริหารนะครับย่อหน้าสุดท้ายนะฮะซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับเอกสารนะฮะก็คือสรุปข้อความในย่อหน้าสุดท้าย เพื่อนกรรมาธิการเองก็เขียนไว้นะครับว่าหากรัฐบาลสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ชัดเจนและพิจารณาข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการอย่างรอบคอบแล้วอาจจะทำให้โครงการแลนด์บริดจ์มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น กล่าวคือเพื่อนกรรมาธิการเองก็บอกนะครับว่ามีหลายคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะฮะผมก็เลยไม่แปลกใจครับว่าทำไมรายงานฉบับนี้ ถึงยังไม่ชัดเจน แต่ที่ชัดเจนก็คือมีเพื่อนกรรมาธิการจากพรรคก้าวไกล5ท่านนะครับได้ลาออกไปเพราะว่าการเร่งปิดจบด้วยความไม่ชัดเจนในคำตอบที่ได้รับในที่ประชุม แล้วจะเร่งปิดกันทำไมครับ อะไรอะไรก็ไม่ชัดเจน ตัวอย่างที่2นะครับในบทสรุปผู้บริหารหน้าฉอชิงข้อที่2กับข้อที่4นะฮะมันก็ย้อนแย้งกันเองครับ ข้อที่2นะครับเขียนไว้ว่าอาจจะลด นะฮะอาจจะสามารถลดระยะเวลาและระยะทางการขนส่งจากเดิมที่ต้องผ่านช่องแคบมะละกาทำให้ประหยัดต้นทุนการขนส่งซึ่งจะต้องมีการศึกษาเพิ่ม ส่วนในข้อที่4นะครับก็เขียนไว้ว่าเพราะสามารถลด เวลาในการเดินทางจากเส้นทางเดิมและประหยัดค่าใช้จ่ายได้ ตกลงมันยังไงครับ ตกลงไปศึกษามายังไงกันครับ แค่อาจจะสามารถลด หรือมันลดได้จริงครับ ประเด็นนี้สำคัญนะครับเป็นแก่นกลางของเรื่องแก่นกลางของความเป็นไปได้ในโครงการนะครับท่านจะต้องตอบให้ได้ว่าลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ เพราะมันส่งผลต่อการประมาณการในมิติต่างๆอย่างมีนัยสำคัญเป็นที่สุดนะฮะ ตัวอย่างที่3ครับในบทสรุปผู้บริหารหน้าฉอชิงนะครับ ตอนช่วงต้นหน้าเนี่ยท่านบอกว่าจะให้สิทธิ์เอกชน50ปี แต่พอมากลางหน้านะฮะบอกว่ามีระยะเวลาคืนทุน24ปี ความไม่ชัดเจนก็คือทำไมมันต่างกันมากนะครับ24กับ50นะฮะหรือมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าอยากจะขายดินแดน50ปีทั้งที่ความชัดเจนของโครงการก็ยังไม่มีเลย จะยกที่ดินให้กี่ไร่ จะมีสินค้าเทกองไหม มีท่อส่งน้ำมันมีโรงกลั่นไหม อะไรอะไรก็ไม่ชัดเจนแต่ตั้งเป้าจะประเคน50ปีไปก่อนแล้วแล้วค่อยมาต่อรองกันเหรอครับว่าประเทศไทยจะต้องเอาอะไรไปแลกบ้างอย่างนั้นเหรอครับ เจ้าอย่างนั้นเหรอครับ ตัวอย่างที่4นะครับในบทสรุปผู้บริหารหน้าชอช้างนะครับท่านก็บอกว่าจำเป็นจะต้องออกเป็นพระราชบัญญัติที่ชัดเจนเพื่อให้เกิดการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมาย อ้าวแล้วมันอยู่ตรงไหนอะครับ มันอยู่ตรงไหนในรายงานเล่มนี้ครับท่านไปศึกษาอะไรมาครับ สภาแห่งนี้ให้พวกท่านไปศึกษาแล้วพวกท่านก็ไปศึกษาโดยบอกว่า ผลการศึกษานะจะต้องไปให้คนอื่นศึกษาอีกทีเนี่ยนะ คือจะเอายังไงอะครับหากท่านต้องการเวลาเพิ่มสภาแห่งนี้ก็ยินดีให้เพิ่มนะครับแต่เราต้องการความชัดเจนว่าร่างพรบเนี่ยเนื้อหามันจะประมาณไหนมันจะเหมือนหรือแตกต่างจากพรบ EEC อย่างไร อย่างน้อยประเด็นสำคัญสำคัญในหลักการท่านจะต้องตอบให้ได้ ตัวอย่างที่5นะครับในบทสรุปผู้บริหารนะครับหน้าชอช้างย่อหน้าที่2นะครับท่านก็เขียนเอาไว้นะฮะส่วนความคิดเห็นของเอกชนเกี่ยวกับการเดินเรือและการขนส่งสินค้านั้นยังมีความกังวลกับความชัดเจนของโครงการ นี่ท่านก็ ทราบนะครับว่าเขากังวลอยู่ถึงความชัดเจนแล้วทำไมท่านไม่ทำให้ชัดเจนครับ คือผมเข้าใจดีนะครับว่าการศึกษานี้เนี่ยเนื้อหาสาระหลักก็ทำโดยสนข.ไปจ้างที่ปรึกษามานะครับแต่มันยังไม่จบงานครับ ยังไม่มีความชัดเจนในหลายประเด็นและทำไมท่านคณะกรรมาธิการไม่รอให้เกิดความชัดเจนในโครงการก่อนทำไมไปเขียนรายงานแบบ copy paste มานะครับผลการศึกษาก็ยังหาความชัดเจนไม่ได้ Final Report ก็ยังไม่ออกมาต่างๆข้อต่างๆก็ยังไม่ชัดเจน ตัวอย่างที่6นะครับในบทสรุปผู้บริหารหน้าซอโซ่ย่อหน้าสุดท้ายนะครับท่านเขียนเอาไว้ว่าโครงการ แลนด์บริดจ์ เป็นเครื่องมือหรือตัวนำที่เป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดการลงทุนโน่นนี่นั่น แหม ตอบมาให้ได้ก่อนนะครับว่าจะลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายให้ได้จริงอย่างไรเอาให้ชัดก่อนจะจินตนาการไปเรื่อย เดี๋ยวแทนที่มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวมันจะกลับด้านนะครับจากที่มันจะดูดเนี่ยมันจะกลายเป็นผลัก เอาให้ชัดนะครับสายการเดินเรือเขาก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้ลด ตัวอย่างที่7นะครับในหน้าที่79นะครับโอ้อันนี้ยิ่งตลกใหญ่นะฮะข้อเสนอแนะที่1เลยนะครับ ก็เขียนไว้เองนะฮะสนข.ควรกำหนดรูปแบบและวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการแลนด์บริดจ์ให้ชัดเจน คือผมก็เห็นตรงกับเพื่อนกรรมาธิการนะครับว่าโครงการมันยังไม่ชัดเจนและเมื่อโครงการไม่ชัดเจนรายงานก็ไม่ชัดเจนแล้วจะให้ผมรับรายงานเหรอครับ ท่านต้องไปพิจารณานะครับ ท่านประธานครับจาก7ตัวอย่างที่ผมหยิบยกมาในเวลาอันสั้นๆเนี่ยนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วต่อเหตุผลที่จะไม่รับร่างรายงานฉบับนี้ แต่ผมก็มีประเด็นให้คิดต่อนะครับว่าหากพวกเราเพื่อนสมาชิกนะครับอยากจะใจดีนะฮะ รับร่างรายงานฉบับนี้ให้มันผ่านไป คือปัจจุบันนะครับรายงานฉบับหลักของสนข.ที่จ้างที่ปรึกษาอยู่มันก็ยังไม่จบ มันน่ากังวลนะครับของการใช้มติสภาไปฟอกขาวให้กับอภิมหาโครงการร่วมทุนที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีประเทศไทยมามูลค่าการร่วมทุนกว่า1ล้านล้านบาททั้งที่ทุกอย่างยังไม่มีความชัดเจน ทำไมเราไม่รอความชัดเจนของโครงการครับ ก็ศึกษากันไปก่อนอย่าเพิ่งปิดเล่มนะครับศึกษาคู่ขนานกันไปก็ได้ทำให้ข้อสงสัยต่างๆมันชัดเจนมากขึ้นนะฮะทำให้การศึกษาของสนข.เนี่ยสามารถคลายข้อกังวลของประชาชนได้มากขึ้น ในมุมกลับกันนะครับหากเรารีบปิดจบนะครับแล้วก็ใจดีผ่านๆอย่างที่กำลังจะทำกันอยู่เนี้ยอย่างที่มติวิปรัฐบาลอยากจะผ่านๆมันไปแบบนี้ แต่หากสุดท้ายผลการศึกษาของสนข.เล่ม Final Report ออกมาแล้วมันไม่กระจ่างพอหรอครับ มันไม่เป็นที่ยอมรับมากพอหรอครับ และถึงวันนั้นฝ่ายค้านจะมาขอตั้งกรรมาธิการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้เดี๋ยวท่านก็จะหาว่าเคยศึกษาไปแล้ว แล้วก็ไม่ยอมให้ตั้งอีก เอากลับไปเถอะครับโครงการขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยอย่าใช้จินตนาการอย่างเดียวแล้วเอาเสียงข้างมากลากไปเรื่อย มันไม่สมควรมันต้องฟังเหตุผลกันบ้างนะฮะ นอกจากในส่วนของรายงานแล้วเนี่ยยังมีอีกเรื่องใหญ่ๆก็คือตัวเนื้อหาสาระของโครงการแต่ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับผมอยากให้พวกท่านเนี่ยลองย้อนกลับไปดูกระทู้สดของผมนะครับเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2567 แล้วตอบคำถามให้ได้ชัดเจนก่อน คำถามพื้นฐานที่สำคัญที่สุดก็คือ แลนด์บริดจ์ นี้ ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายของสายการเดินเรือที่เป็นลูกค้าหลักที่จะมาใช้เส้นทาง แลนด์บริดจ์ นี้ได้หรือไม่ หากท่านพิสูจน์ไม่ได้ว่า แลนด์บริดจ์ จะก่อให้เกิดการลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายได้จริงอย่างมีนัยสำคัญเพียงพอ มันก็คือฝันค้างอะครับ และหากท่านจะดื้อดึงนะครับดันต่อไปทั้งที่ทุกอย่างก็ยังไม่ชัดเจนอย่างนี้เนี่ยในอนาคตอาจจะกลายเป็นค่าโง่ อาจจะกลายเป็นภัยต่อความมั่นคงของสงคราม geopolitics และที่แน่ๆก็คือ จะเป็นภัยค้างต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชนที่โดนเวรคืนดังที่เคยเกิดมาแล้วในแลนด์บริดจ์เดิมเส้นทางกระบี่ขนอม ในส่วนของความคุ้มค่านะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองทางเศรษฐศาสตร์ EIRR หรือว่าทาง Finance นะครับ FIRR ที่ Copy Paste มาจากรายงานสนข.ก็ไร้ซึ่งความน่าเชื่อถือครับตรงนี้คงต้องไปว่ากันในรายละเอียดอีกยาวนะครับว่า assume อะไรกันไว้บ้างน่าเชื่อถือแค่ไหนกำไรจาก Bunker Service นะฮะหรือว่าบริการเติมน้ำมันเนี่ยมันสูงแบบไร้ความเป็นไปได้หรือไม่ รายได้นะฮะจากการที่จะให้เช่าพื้นที่ที่จะขายที่ดิน50ปีไปเนี่ย มันสูงเกินจริงหรือไม่ทุกอย่างยังไม่มีความชัดเจน นี่คือสาระสำคัญหลักๆของโครงการเลยนะครับว่าท่านจะเอาอะไรไปแลก ท่านประธานครับโดยสรุปนะครับ ผมและพรรคก้าวไกลไม่รับร่างรายงานฉบับนี้เอาไว้ให้รัฐบาลมีเนื้อหาที่ชัดเจนเพียงพอก่อนแล้วค่อยมาว่ากันว่าโครงการนี้ควรทำหรือไม่ควรทำไม่ใช่แค่อยากได้หรือไม่อยากได้ขอบคุณครับท่านประธาน